คลิปนี้จะเอาวิธีการ แก้ไขเบื้องต้นเตารีดไอน้ำที่มันน้ำไม่ค่อยออกนะคะ ก็คือมีตะกรันตะกรันอุดรูนะคะ วิธีของช่างซ่อมผ้าเลยก็คือเปิด แผ่นรองรีดออก เรายังไม่เปิดเตารีดนะ เราจะปิดเตารีดไว้ก่อน แล้วมันก็จะมีรูนะคะ มีรูเนี่ย ช่วงๆตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้เข็มหมุดนะแหย่เข้าไปแล้วก็คว้านคว้านแบบนี้นะคะ ตะกันนี่ก็คือเป็นการที่ไอน้ำมันเข้าไปเกิดตะกันแล้วเกาะอยู่ ที่เตารีดถ้าหากว่า เอาไปให้ช่างซ่อมเนี่ยเขาก็จะรื้อแผ่นหน้าออก แต่เขาทำวิธีไหนไม่รู้ทำไม่เป็นนะคะ ถ้าหากว่ามันมีตะกันแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยออก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เตารีดไอน้ำเขาจะไม่ตั้งลักษณะแบบนี้นะ เขาจะไม่ตั้งลักษณะตั้งขึ้นแบบนี้เวลาเราเลิกใช้งานเสร็จแล้วเนาะเขาจะคว่ำหน้าลงนะคะ ตอนซื้อคนขายเขาบอกมาแบบนั้นนะ เมื่อเราแคะเสร็จแล้วนะ เราก็เปิดเตารีดนะคะ แล้วเราก็กด กดเดี๋ยวน้ำมันจะออกมานะคะ เวลาเรากดจะมีไอ้น้ำพุ่งออกมาแบบนี้นะคะเนี่ย ให้น้ำหยดลงมาแบบนี้ก่อนนะเนี่ย แล้วตะกันเขาก็จะหล่นลงมาแบบนี้นะคะ เป็นขาวๆแบบนี้ เห็นไอออกมาแบบนี้ หากว่าเราเอามือลูบดูไอ้ตะกันที่มันร่วงลงมาเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกรวด เอ้ย มันจะเป็นเกล็ดๆเหมือนหินปูนอะไรสักอย่างนะ พอไอ้น้ำก็ออกดีแล้วนะคะ เราก็ปิดสวิตช์แล้วเราก็ใส่แผ่นรองไว้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ยังไม่ใส่มันร้อนนะคะ แล้วก็วางเตารีดไว้แบบนี้ เขาจะไม่ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ เตารีดไอน้ำนะ เขาจะวางลงแบบนี้นะคะ